เล่นดีๆนะ อย่าพังห้องนะ อย่าพังห้องนะเล่นดีๆนะ อีกละแนวนี้อีกละมาวนเวียนอยู่ตรงคลังอีกละมาแนวนี้อีกละ อันน่ะติดกางเกงป้าลูก นั่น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 เล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆเออ นั่นแหละเล่นไปดีๆป้าเขาอาบน้ำไม่ต้องไปยุ่งกับเขา น่ะน่ะ น่ะ เออโดนแย่ง คล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียว เดี๋ยวแม่ออกไปกินข้าวจะตามอะไรนักหนาปลาเขานะคะเดี๋ยวกินขนมให้ค่ะมาเอาขนมก่อนเดี๋ยวจะออกไปกินข้าวเฝ้าห้องด้วยเข้าใจป่ะคะเข้าใจไหม เออ <laughs> แค่นี้ก็ยิ้มละ อ่ะ โอเคขอไปกินข้าวก่อนนะคะขอไปกินข้าวกับป๊าก่อนเออ สนใจลูกก่อนดิเห็นไหม
สนใจแล้วเล่นแล้ว
เออสนใจเขาก่อนดูดิโอ้โหป๊าไม่ต้องอาบน้ำแล้วมั้ง เออป๊าอาบน้ำแล้วเปลี่ยนกางเกงเฉยๆดูดิลูกเขาจะงอนอีกนะ <laughs> ลูกงอนอีก ป๊าเขาบอกลูกเขาอ้วนขึ้นเป็นอีอ้วนสองแล้ว
เนี่ยอ้วนนะ อ้วนขึ้นน่ะซี่โครงไปไหนเนี่ย
ก็วันนั้นไปหาหมอมาก็ชั่งก็31ไง
ซี่โครงหนูไปไหน
31โลไง
กินเยอะมากหนู
กินอะไรเยอะอะลูก
ฮะ
ขนมพี่เจียวต้องงดละมั้ง
ลดแล้วเนี่ย
เอออ้วนแล้ว
ดูตูดดิโอ้โห
<laughs>
ตูดใหญ่อ่ะ
พอเพิ่นตูดใหญ่ได้ยินไหมลูก
ดูดิดูตัวแค่นี้นะดูตูด
<laughs> เป็นผู้หญิงไงก็ต้องสะโพกมา
เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์ไม่ได้แล้ว
เป็นแม่พันธุ์ไม่ได้แล้วแม่ปิดอู่แล้ว อ่ะ
เราตูดใหญ่
งอนเลยก็ไม่สนใจเขาไง
ก็สนใจแล้วเมื่อกี้เนี้ย
หมดเอาให้หมดให้จบ อ่ะ
ชิ้นเดียวนะป้าให้ไปชิ้นเดียวนะ
เออ
ชิ้นเดียวพอนะ
ให้ไปตอนไหนอะ
ชิ้นเดียวพอนะ
ดีๆดีๆ เออ เอา หล่นแล้วล่ะอ่ะ หล่นไหมคะอ่ะ งงเลยไปขอบคุณปาแล้วเข้ามานอนแล้วแม่จะปิดไฟนอนแล้วง่วงขึ้นมาจ้ะ อ่ะเร็วขอบคุณค่ะสวยๆดีหนึ่งที คนเก่งอะทำไง อืม
ออกนะ
เออ ได้ไหม
เกาะ กอง ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง เอาข้างนู้น
ดีๆลูกทำดีๆ เอออ่ะไปนอน เออ เออ